สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ ใครที่ใหม่สำหรับช่องเรา อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันเอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลามีการปฏิสัมพันธ์กันเนี่ย เวลาโอทำบุญเนี่ย โอเขียนชื่อว่าเป็นชื่อโอนะคะ แล้วก็ชื่อเป็นลูกดวงนะคะ ที่ดูดวงกับโอนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ ลูกดวงช่อง O Oracle Tarot ด้วยค่ะ ก็ตามแต่ละความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แต่โอมองว่าแค่เจอกันก็บุญสัมพันธ์กันแล้วค่ะ ถ้ายิ่งฟังแล้วพลังงานตรงกันแสดงว่า ไปต่อกันได้นะคะ ก็ เอ่อ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะ ให้ดูดวงช่องโอเป็นการ guideline ในชีวิตนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะได้ไม่ต้องมาเสียเงินดูดวงส่วนตัวค่ะ เอาไว้เป็น guideline แล้วก็เอาไว้ดูฟรีๆได้เลยนะคะทุกคน ส่วนใครอยากจะสนับสนุนช่องนะคะ ก็ มีปุ่ม Super Thanks ด้านล่างค่ะ กดสนับสนุนช่องได้เลย แล้วก็มีเซตครีมค่ะ ที่โอใช้อยู่จริงๆ แล้วโอแนะนำก็คือดูรีวิวได้ใต้ description box นะคะ ยินดีให้คำแนะนำทุกคนมากๆ วันนี้ค่ะ มาในคลิป random ใครที่เจอคลิปนี้และดึงดูดใจให้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้โอบอกเลยว่า คุณนะคะ พูดแล้วขนลุกค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภ โชคลาภในที่นี้โอบอกเอาไว้ก่อนนะคะ อาจจะเป็นในเรื่อง หนึ่ง เงินที่คุณไม่ได้คาดฝันที่จะได้รับ สอง มีคนยืมเงินคุณไป แล้วเขาเอามาคืนนะคะ ร้อยวันพันปีไม่เคยเอามาคืน สาม มีคนช่วยเหลือการเงินคุณให้รอดอย่างหวุดหวิด ทุกคนที่จะได้รับโชคทางด้านการเงิน อันนี้ดูนะคะ ขนลุกอย่างนี้เลยนะคะ โอสื่อแบบนี้มาได้จริงๆนะคะ เพราะงวดที่แล้วค่ะทุกคน โอถูกลอตเตอรี่นะคะ สาม ตัวติดกัน เออ ไม่ใช่ สาม ตัวติดกันค่ะ สอง ตัวนะคะ ติดกัน ห้า ใบค่ะ ก็เลยอยากจะใช้พลังงานในเรื่องโชคลาภ channeling ผ่าน message ไพ่ และให้ทุกคนได้น้อมรับนำไปยึดจะยึดมั่นว่าคุณจะได้รับความโชคดีทางด้านการเงินและการสนับสนุนทางด้านการเงินนะคะ ขายของก็ขายปัง ขายดี ขายดิบขายดีนะคะ ใครมองเรื่องโชคลาภแต่ขออภัยด้วยนะคะ คือ ขออภัยค่ะ คือโอซื้อแต่ลอตเตอรี่ โอไม่ โอไม่ได้ซื้อลอต เอ่อ ไม่ได้ซื้อหวยใต้ดินเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นคำเตือนนะคะ ว่าถ้าใครซื้อใต้ดิน หรือถ้าใครไปเล่นการพนัน โอบอกไว้ก่อนว่าอาจจะหมดตัวได้นะคะ วิธีการนำคลิปนี้ไปใช้ คุณฟังจนจบคลิป กลับมาฟังครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ก็ได้นะคะ แล้วก็นึกจินตนาการในสิ่งที่คุณจะได้รับ เช่น การเงินนะคะ การ เอ่อ ความสมหวังในเรื่องของการ เอ่อ ความมั่งมีนะคะ ใครอยากได้กระเป๋า ใครอยากได้รองเท้า ใครอยากได้ผ่อนรถได้ ผ่อนบ้านได้ ออกรถได้ ออกบ้านได้ มันอาจจะเป็นพลังงานใน สาม เดือนนี้ ไม่เกิน หก เดือนนี้ หลังจากที่คุณมาฟังคลิป น้อมนำรับไปโดยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าขอบคุณ แล้วก็ขึ้นเป็นอีโมจิเช่นบ้าน คอนโด รถ เงินนะคะ หรือดึงดูดความโชคดีก็ได้นะคะ เราเปิดไพ่ เปิดคลิปมาด้วยการอธิบายแบบนี้นะคะ ใครมาฟังถึงตรงจุดนี้แล้วยังไม่ได้ฟังคำอธิบายข้างหน้า ลองไปฟังคำอธิบายด้านหน้าดูนะคะ เรามาเปิดไพ่ confirm จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเลย จากที่ O Channeling ให้ทุกคนทุก เอ่อ ทุกคนทั้งคนใหม่และคนเก่าที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ ขอ confirm นะคะ Romance ค่ะ ว้าว เรามาในพลังงานเรื่องโชคลาภ โชคดีนะคะ ความโชคดี ความมั่งคั่ง ความมั่งมี Romance ขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้คุณได้รับจนคุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากได้อะไร คุณจะได้รับสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาในสิ่งที่เท่าเทียม อะไรที่ผ่านมามันไม่ใช่ทางของคุณค่ะ อะไรที่เคยผิดหวังเสียใจไม่ ไม่ใช่ทางของคุณ หลังจากนี้คุณจะมีความสุขนะคะ Romance มา ว้าว Remain Positive ค่ะ มาแล้วนะคะ ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีค่ะ อะไรที่ไม่ใช่ทางของคุณ อะไรที่ใครเล่นหวยใต้ดิน เล่นอะไรอยู่นะคะ ก็เอ่อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะคะ แต่พอดีว่าพอโอถูกลอตเตอรี่เนี่ย ก็เลยอยากจะขึ้น <coughs> ขออภัยค่ะ ขึ้นไพ่ให้ดูว่า เอ่อ เป็นพลังงานบวกๆอะนะ ใน ใน ในการที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆ ความมั่งคั่งดีๆเข้ามาให้กับคุณนะคะ เรามาเปิดพันตา Oracle ก่อนนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ความมั่งคั่งมั่งมีที่คุณหลังจากดูคลิปนี้แล้วดึงดูดมาได้หลังจากนี้ไม่เกิน สาม เดือน หก เดือนค่ะ ใครสนใจเซตครีมนะคะ หน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ รีวิวไว้ใต้ description box นะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนช่องนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนใช้แล้วเห็นผลเอาไปสลับใช้กับครีม counter brand ที่ทุกคนทุกทุกคนทุกท่านนะคะ ได้ใช้แล้วก็มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์สินค้า คือโออยากจะบอกว่ามันนอกจากดีแล้วเนี่ยมันปลอดภัยด้วย แล้วก็ทุกตัวเนี่ยต่างประเทศหมดนะคะเอ่อเซรั่มจากฝรั่งเศส ครีมเนี่ยเป็นแตกตัวเป็นน้ำนะคะ จากญี่ปุ่น กันแดดเนื้อน้ำนมทาแล้วซึมลงผิวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ชายหญิงใช้ได้หลอดเล็กๆเนี่ย ยี่สิบห้ากรัมเนี่ยใช้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะคะทุกคน หรือถ้าเกิดใครใช้เปลืองอีกสักหน่อยก็ใช้เติมระหว่างวันลงผสม เอ่อ ลงระหว่างวันขณะที่เติม เอ่อ แต่งหน้าได้เลย เพราะว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ลบเครื่องสำ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ทำให้ผิวแบบหน้าเยิ้มอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมแป้งได้เลย หน้าเนียนผ่องฉ่ำผิวมากนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนที่ลดอายุลดผิว แล้วก็รวมสารสกัดอาหารผิวเนี่ย สิบเอ็ด ชนิดนะคะ ที่รวมกันแล้วทานใน หนึ่ง เม็ด ไม่ต้องไปทานอาหารเสริมตัวอื่นตัวใดให้เสียเงินเพิ่มเลยนะคะ ตัวนี้เห็นผลปลอดภัยแน่นอนค่ะ ก็ขอบคุณมากๆทุกๆคนที่ เอ่อ ที่กินแล้วก็ใช้แล้วก็เห็นผลแล้วมารีวิวให้นะคะ ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆค่ะ ที่ผ่านมานะคะ คุณค่อนข้างมีบริวารที่ดี มีเพื่อนที่ดี หรือว่ามีจิตใจที่ดี อาจจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในทุกๆชนิดนะคะ และณปัจจุบันนะคะ ในสิ่งที่คุณจะได้ ว้าย คุณ อะไรที่คุณขอพรไว้ค่ะ ใน สามถึงหก เดือนนี้นะคะ ในเรื่องความมั่งคั่ง ความมั่งมีค่ะ คุณจะได้รับแบบหลายรูปแบบเลย ให้คุณเลือกได้เลยนะคะ แต่ที่ใครนะตอนนี้ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะเอาตัวเองออกไปจากจุดนี้ได้ยังไงนะคะ รู้สึกถูกจองจำถูกคุมขังหรือต้องใช้เงินแบบกระเบียดกระเสียน หรือว่าต้องใช้เงินแบบ เอ่อ ได้ ได้ ได้รับเงินมาแล้วต้องแบ่งเป็น แปด ก้อน สิบ ก้อนในการใช้จ่ายเงินออกไปเหมือนแบบถูกจำกัดอิสรภาพในการเงินหรือความมั่งคั่งนะคะ คุณใน สามถึงหก เดือนนี้ค่ะ คุณจะได้รับการประทานพรนะคะ อยากได้อะไรขอพรได้เลยนะคะ อุ๊ย โอจะเน้นเรื่องการเงินซะหน่อย ทำไมได้ อุ๊ย สาธุ สาธุค่ะทุกคนค่ะ กลายเป็นทุกเรื่องที่คุณอยากจะได้นะคะ ได้หมดเลย ถ้าอะไรที่คุณไม่ได้นั่นไม่ใช่ทางของคุณนะคะ not the right time ก็มานะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานณปัจจุบันนี้ของคุณกันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ โชคดีมากๆเลยที่ใครได้เข้ามารับชมนะ เพราะนั่นหมายความว่าใน สาม เดือนนี้ไม่เกิน หก เดือนคุณจะได้รับสิ่งเหล่านี้ค่ะ และท่านมาประ เอ่อ ท่านมาประทานพรให้แล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอพรน่ะ กำลังจะได้รับ อันนี้โอแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ ใครที่ขอพรหลายอย่าง แล้วก็ อยากให้เลือกมาอย่างเดียว แล้วก็อยากให้ขอพร อย่างนั้นอย่างเดียวใน สาม เดือน หก เดือนนี้ค่ะ แล้วคุณรอดูผลลัพธ์ นะคะ ว่าจะได้ตามนั้นจริงๆหรือเปล่า มาดูพลังงานณปัจจุบันกันค่ะ ขอ ตามความเป็นจริงนะคะ พลังงานณปัจจุบัน ว้าว พลังงานณปัจจุบันเนี่ย คือคุณเป็นคนจิตใจดีจริงๆ แล้วก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณอยู่ห่างๆด้วยนะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวกัลยาณมิตรนะคะ ที่คอยให้การสนับสนุนคุณอยู่นะคะ แล้วก็พลังงานปัจจุบันเนี่ย คุณอาจจะมีโอกาสที่ซื้อรถนะคะ เพิ่งดาวน์บ้าน เพิ่งซื้อรถนะคะ หรือเพิ่งไปดูโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการทรัพย์สินนะคะ หรือจะซื้อที่ดินวางแผนซื้อที่วางแผนซื้อบ้านนะคะ หรือใครทำ YouTube นะคะหรือใครลงทุนไป หรือเพิ่งลงทุนกับอะไรบางอย่างไป เช่นในเรื่องของความรัก ก็ลงทุนในเรื่องของความรักการศึกษาดูใจกันนะคะ หรือว่าเพิ่งกลับไปคุยกับคนรักเก่าๆ คนรักเก่าๆ หรือกลับไปศึกษาดูใจกับความรักเก่าๆนะคะ หรือว่าเพิ่งไปดูรถ เพิ่งไปดูบ้าน เพิ่งไปจองตั๋วไปเที่ยวต่างประเทศ จองตั๋วไปเที่ยว เอ่อ ต่างจังหวัดนะคะ หรือเพิ่งเริ่มต้นงานใหม่ หรือเพิ่งเริ่มต้นในการลงทุนการทำ การทำ เอ่อ ช่องทางการทำเงินใหม่ๆ หรือศึกษาเพิ่งได้รับการเงินเงินก้อนโลโชคลาภลาภลอยเหมือนที่โอได้รับจากต้นคลิปที่โอเอามาแบ่งปันนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดึงดูดพลังงานการเงินที่คุณจะได้รับความ ความมีโชคลาภความมีโชคดีเข้าไปนะคะ พลังงานณปัจจุบันของคุณเนี่ยบางคนก็ เป็นคนที่มีไฟในการทำงานมากๆ แต่ว่าอาจจะติดในการที่จะดื้อหัวรั้นในการที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างสักหน่อยอะนะคะ บางคนก็เพิ่งได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง เพิ่งได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือเป็นคนชอบเสี่ยงชอบลองนะคะ บางคนก็ เพิ่งได้ไปถือศีลนะคะ หรือว่างดเนื้อสัตว์ละเว้นเนื้อสัตว์นะคะ บางคนก็อดทนกับอะไรมานานมากๆนะคะ อยู่กับอะไรมานานมากๆ บางคนก็ เอ่อ มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาศึกษา มีคนเข้ามาจีบนะคะ เอ่อ บางท่านเนี่ยก็ทำงานพิเศษหรืองานเสริมเกี่ยวกับ รถการเดินทางนะคะ หรือมี เอ่อ ผู้ที่ เอ่อ ระดับเดียวกันหรือ ผู้ที่อายุน้อยกว่าเข้ามาช่วยสนับสนุน support นะคะ แต่คนกองเนี้ยมีโอกาสดีๆ เพิ่งได้รับ โอกาส เช่น การเริ่มต้นงานใหม่ การเริ่มต้นคุยกับใครครั้งใหม่ เพิ่งการเริ่มต้น ที่จะ ที่ได้เงิน อะไรบางอย่าง ช่องทางการทำเงิน ช่องทางการทำมาหากินอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่คุณดูคลิปนี้ แล้วจะดึงดูดให้กับความมั่งคั่งมั่งมีของคุณใน สาม เดือนถึง หก เดือนนี้นะคะ ขอ confirm นะคะ หลังจากนี้ สาม เดือน หก เดือนหลังที่คุณดูคลิปนี้แล้วค่ะ จากที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านได้มาประทานพรให้คุณขอพรไว้เนี่ย สิ่งใดเหล่าใดบ้างจะเป็นจริงในการที่คุณดึงดูดนะคะ ใน สาม เดือนนี้ หก เดือนนี้ที่คุณจะได้รับสาธุ ว้าว อืม ว้าว โอต้องบอกเลยว่า สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ อย่างแรกคือสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย สมมุตินะคะ คุณมองหางานใหม่ คุณจะได้ยื่นสมัครงานที่ใหม่ หรือมีโอกาสที่การที่คุณรอคอยในเรื่องของการติดต่อในการสัมภาษณ์งานบางอย่างนะคะ หรือคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปเป็นเจ้าของธุรกิจ ลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับการติดต่อ การออนไลน์ การใช้เทคโนโลยีสื่อสารทางด้านโทรศัพท์ก็ดี คอมพิวเตอร์ก็ดี แท็บเล็ตก็ดีทุกชนิดนะคะ ในการที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง คุณจะได้รับการตัดสินใจในเรื่องของบางอย่าง ที่จะทำให้คุณมั่นใจและไปต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก การงาน ความมั่นคงทางด้านชีวิต ใครรอคอยคนรักต่างประเทศ จะมีคนรักต่างประเทศเข้ามานะคะ ใครรอคอยเรื่องของการงาน เริ่มต้นสมัครงานครั้งใหม่ ที่ใหม่ คุณจะมีโอกาสได้เรียกตัวสัมภาษณ์งาน ขอให้คุณมั่นใจเข้าไว้นะคะ คุณมีดีนะคะ ที่จะไปเป็นหัวหน้างานนะคะ ขอแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วคุณก็จะผ่านการสัมภาษณ์งานและการเรียกสอบ เอ่อ สัมภาษณ์มาอย่างดีค่ะ แล้วมีเรื่องอะไรอีก ความมั่งคั่งนะคะ ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณดูคลิปนี้ค่ะ ว้าว โอ้ My God สิ่งไหนที่คุณรอคอยอยู่อะค่ะ สิ่งไหนที่คุณรอมานานและสักพักหนึ่งแล้วคุณจะได้เริ่มต้นกับสิ่งนั้นครั้งใหม่ค่ะ เช่นการลงทุนทางด้านธุรกิจ คุณจะได้เปิดธุรกิจครั้งใหม่ ได้เปิดธุรกิจใหม่อีกครั้งหนึ่ง ได้ทำธุรกิจอะไรอีกครั้งหนึ่ง หรือใครทำธุรกิจมาแล้วจะมีเพื่อนร่วมหุ้นมาลงทุนด้วย หรือมีหุ้นส่วน partner นะคะ ใครเอ่อเอ่อซื้อคิดไว้ว่าอยากจะซื้อรถ มีโอกาสที่จะได้ซื้อรถออกรถวางเงินมัดจำนะคะ มีโอกาสจะได้เซลล์ที่ถูกใจนะคะ ใครที่รอคอยการย้ายงานใหม่ มีโอกาสที่จะได้ย้ายงานใหม่ ภายใน สาม เดือนนี้ไม่เกิน หก เดือนค่ะ ความมั่งคั่งของคุณจะมาในรูปแบบของความมั่นคง ไม่ว่าจะไปในเรื่องของการงาน และคนที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้เนี่ย ในเรื่องของการเงินโอมองว่าคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆ เลยนะคะ และถึงใครมีปัญหาเนี่ย คุณก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องตรงนั้นเลย คุณโฟกัสความสุข เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โอมองว่าคุณน่าจะได้มีพลังงานดึงดูดบางอย่างที่คุณเรียนรู้มาแล้วนะคะ หลังจากนี้ใน สาม เดือน หก เดือนจากการที่คุณดูคลิปนี้จากต้นคลิปที่โออยากจะให้เป็นพลังงานคลิปนี้ในการดึงดูดความโชคดี ความมั่งคั่ง ความมั่นคง ความร่ำรวย สาม เดือน หก เดือนนี้คุณจะได้รับความมั่นคง ทางด้านการงาน การเงิน ความรัก การงานเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของความมั่นคงแบบเรื่อยๆ และเป็นในเรื่องของธุรกิจเจ้าของธุรกิจกิจการอะไรบางอย่าง หรือเป็นหัวหน้างานอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณได้เลื่อนระดับเงินเดือน เช่น ถ้าคุณได้งานใหม่ คุณจะได้รับเงินที่สูงขึ้นอีกประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณคือแบบนี้นะคะ ใครรอคอยการย้ายงานใหม่ ใครรอคอยคำสั่งการย้ายงาน ใครรอคอยคำสั่งแต่งตั้ง ใครรอคอยคำสั่งการบรรจุ ใครรอคอยคำสั่งการจบ การ เอ่อ เอ่อ การ เอ่อ เขาเรียกว่าเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ คุณจะได้รับทุกอย่างที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยความอดทนณปัจจุบันของคุณณตอนนี้ค่ะ ซึ่งดีมากๆ และณปัจจุบันเนี่ยคุณก็มีโอกาสทางช่องทางการทำการหาเงินอยู่แล้ว แล้วคนที่เข้ามารับชมช่องเนี้ยคลิปนี้เนี่ย โอมองว่าคุณมีโอกาสความโชคดี ความมั่นคงทางด้านการเงินบางอย่างอยู่แล้ว หรือมีช่องทางการทำงานหารายได้อยู่แล้ว ไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มองว่า หรือบางคนก็มีโอกาสได้โชคทางการเงิน ไม่ว่าจะได้มาจากทางไหนเนี่ย ก็ได้รับอยู่แล้วนะคะ แต่คุณไม่ได้มองหาโอกาสแค่เรื่องในโชคลาภอะ คุณทำด้วยอะ คุณลงมือทำด้วยอะ เพราะฉะนั้นใน สาม เดือนนี้ หก เดือนนี้คุณจะได้รับ ความสำเร็จจากการที่คุณลงมือทำอย่างนี้ดีกว่านะคะ อะไรที่คุณได้ลงทุน อะไรที่คุณได้ลงแรง อะไรที่คุณได้ลงมือทำ ลงทุนรอคอยหรือเขียนใบสมัครงาน หรือเขียนใบโยกย้ายงานคุณจะได้รับ หรือเขียนใบ เอ่อ จองงาน เอ่อ จองรถ จองบ้าน คุณจะผ่อนได้ คุณจะผ่อนสำเร็จ คุณจะได้รับการอนุมัติ คุณจะได้รับโอกาสงานใหม่ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะไปสมัครสอบที่ไหน คุณจะได้รับการสอบผ่านสอบได้จากการที่คุณสอบไปนะคะ เรามาดูอีก สาม ใบใน สาม เดือน หก เดือนนี้หลังจากดูคลิปนี้คุณจะดึงดูดความมั่งคั่งมั่งมีนะคะ ในเรื่องใดโชคลาภหรือเปล่า ว้าว ไพ่ประทานพรมากับความว่าอารมณ์ดีทุกคน คุณอยากได้เรื่องอะไร สิ่งไหนที่คุณเคยขอพร คุณลองเข้าไปขอพรพื้นที่ส่วนรวมมาเนี่ย โอ้ มันให้ความรู้สึกไปในเรื่องของวัด สถานที่ทางศาสนาทุกศาสนานะคะ คริสต์อิสลาม ไปทำ เอ่อ ไปทำบุญ ไปขอพรนะคะ จากที่เหล่านั้นได้เลยนะ แล้วก็ชนะมารค่ะทุกคน ว้าย จุดสูงสุด หลังจาก หก เดือนไปแล้วค่ะ คุณจะอยู่ในจุดที่มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมีค่ะ สาม เดือนนี้ หก เดือนนี้นะคะ คุณจะมีความอารมณ์ดีค่ะ พื้นที่ส่วนรวมนะคะ คุณจะได้ออกงานสังคม ได้เจอพบปะทางผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีกัลยาณมิตร เอ่อ รอบๆตัวนะคะ มีการประชุมอาจจะเจอเพื่อนบ่อย และคุณจะชนะมาร ใครที่เขาคิดร้ายกับคุณ ใครที่เขาคิดไม่ดีกับคุณ เขาจะออกไปจากชีวิตคุณค่ะ และความมั่งคั่งมั่งมีนะคะ คือการทำธุรกิจได้ดี ราบรื่น มีความสุข แล้วบาทมาเนี่ย ทำให้โอเห็นว่าความอุดมสมบูรณ์ อยากกินอะไรได้กิน อยากซื้อของใช้อะไรได้ใช้นะคะ วางแผนทางด้านธุรกิจการงานการเงินได้เป็นอย่างดี พื้นที่ส่วนรวมเนี่ย อาจจะได้ไปทำบุญทั้ง อาจจะมีทั้งงานบุญ งานบวช งานแต่ง หรืองานศพ ก็ขอให้คุณทำบุญตาม เอ่อกำลังทรัพย์นะคะ เพื่อต่อยอดให้คุณน่ะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามา อย่าลืมนะคะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมขอพรนะคะทุกคน สิ่งที่คุณจะได้รับ สามถึงหก เดือนนี้ คุณจะได้ปลดแอกออกจากอุปสรรคและปัญหาค่ะ และสิ่งไหนที่คุณขอพรไว้คุณจะได้รับ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะคะ วันนี้โอลาไปก่อน ชาวกอง เอ่อ ชาวคนที่ดึงดูดคลิปนี้เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยคุณมั่งมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา สาม เดือนนี้ หก เดือนนี้ คุณได้รับการก้าวไปข้างหน้าและลดอุปสรรคและปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้โอลาไปก่อน สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข แล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ